สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้แม่น้องแจงจะมาสรุปทุกสำนักให้นะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง ที่โดดเด่นโค้งสุดท้ายของแต่ละ อา อาจารย์ของแต่ละท่านนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ของแม่น้องแจงก็ไม่ได้มี เอฟ ซี หรือว่ามีอาจารย์เยอะนะคะ แม่น้องแจงก็มีของคุณพรยา แล้วก็ของแม่น้องแจง แล้วก็ของอาจารย์วันทา แล้วก็ของเลขมีที่มาไม่ออกนาม แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี คนนี้สำคัญค่ะ เข้าตลอดผู้ใหญ่ใจดีนะคะ งวดนี้มาดูว่าท่านจะให้อะไรบ้างนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังแม่น้องแจงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับแม่น้องแจงด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันแต่ละสำนักเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจากอาจารย์วันทาเป็นท่านแรกนะคะ อาจารย์วันทาได้ส่งมาให้แม่น้องแจงสองชุดนะคะ ชุดแรกท่านส่งมาให้ก็คือวิ่งสามกับเจ็ดบนนะคะ สามกับเจ็ดบน สาวประกบคู่ท่านก็ให้มาเก้าสาม สามเจ็ด หนึ่งห้า หกห้า สามตัวให้มาหกหนึ่งห้า สามเก้าเจ็ดนะคะ บนท่านให้มาอย่างนี้นะคะ ส่วน แคปหน้าจอเลยนะคะ นี่คือชุดแรกที่ท่านได้ส่งมาให้แม่น้องแจง ส่วนล่างนะคะ ส่วนล่างก็จะมีวิ่งแปดกับสี่นะคะ ล่างวิ่งแปดกับสี่ของอาจารย์วันทา ประกบคู่มีแปดหก แปดสี่ แล้วก็สี่สองนะคะ นี่คือชุดแรกที่อาจารย์วันทาได้ส่งมาให้นะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายนะคะ ท่านส่งมาแล้วก็ประกบคู่อย่างนี้เลยนะคะ ก็มีโค้งสุดท้ายวิ่งสามกับเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ ตัวประกบก็มีสามเจ็ด แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะ สามตัว แปดสามเจ็ด เก้าสามเจ็ดนะคะ ให้มาสองหางสามตัวบน ท่านวงกลมให้สามเจ็ดเด่นนะคะ ส่วนวงกลมแม่น้องแกงวงกลมเองแม่น้องแกงใช้ดุลพินิจตัดสินใจก็คือเห็นท่านให้มา อ่าสามตัวสองหางนี่ก็คือใช้สามเจ็ดข้างหลังแม่น้องแกงก็เลยมั่นใจว่าอาจารย์บรรทาน วงกลมตัวนี้นะคะ ส่วนตัวกันก็เป็นเก้าเจ็ดนะคะ ท่านขีดเส้นใต้มาแบบนี้เหมือนกันแม่น้องแกงก็ใช้ดุลพินิจส่วนตัวตัดสินใจเลยนะคะ ว่านี่คือตัวกัน แคปหน้าจอเลยนะคะ บนของอาจารย์วันทาวิ่งสามกับเจ็ด โค้งสุดท้าย ตัวเน้นนะคะก็มี สามเจ็ดตัวเดียวค่ะ ส่วนตัวรองหรือว่าตัวประกบคู่ต่างๆก็มีแปด เจ็ด เก้า สาม แล้วก็เก้า เจ็ดนะคะ ขอบคุณแนวทางสำหรับอาจารย์บรรทานะคะที่ส่งมาให้แม่น้องแจง ส่วนล่างนะคะก็มีวิ่งแปดกับสี่นะคะ วิ่งแปดกับสี่ ประกบคู่มีแปด สี่ แปด หก ท่านตัดออกไปตัวหนึ่งนะคะ ท่านให้มาแปด หก แปด สี่ แล้วก็สี่ สอง ชุดแรกนะคะ ชุดที่สองท่านก็ให้มาแปด สี่ กับแปด หก เน้นไม่มีตัวเน้นนะคะ ให้สองคู่เท่านั้นนะคะ ล่างอย่างเดียวค่ะ ของอาจารย์บรรทานะคะ แม่น้องแจงก็ขอขอบคุณอาจารย์บรรทาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงนำเสนอต่อ เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยนะคะ ข้างล่างวิ่งแปดกับสี่ ตัวประกบก็มีแปด สี่กับ แปด หกนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย ส่วนสามตัวก็มีสาม เจ็ด ส่วนบนนะคะ โค้งสุดท้ายบนมีวิ่งสามกับเจ็ดนะคะ ก็มีสาม เจ็ด แปด เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ดนะคะ สามตัวสองหางค่ะ คือ แปด สาม เจ็ด แล้วก็เก้า สาม เจ็ดนะคะ ไงแม่น้องแกงก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มันทาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแกง แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูของคุณพรยานะคะ ของคุณพรยา คุณพรยาก็ให้มาชุดเต็มนะคะ ก็ให้มาวิ่งบนล่างสี่ไปกลับนะคะ วิ่งบนล่างสี่ ส่วนตัวประกบก็มี สี่ เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สี่ แปดนะคะ ไปกับบนล่าง วิ่งสี่ค่ะ โค้งสุดท้ายของคุณพรยาก็ให้มา ก็มี วิ่งสี่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง สองตัวท่านเน้นให้แล้วนะคะ บนก็คือ สี่ แปด สามตัว หนึ่ง สี่ แปด ส่วนล่างท่านก็เน้นให้เป็นสี่ เก้านะคะ ท่านให้เหลือสองคู่สุดท้ายบนล่างก็มีสี่ แปด กับสี่ เก้านะคะ ล่างท่านเน้นสี่ เก้าค่ะ บนท่านเน้นสี่ แปดนะคะ ของคุณพรยา ขอขอบพระคุณแนวทางจากคุณพรยานะคะ ที่ส่งมาให้แม่น้องแจง หวังว่าคุณพรยาจะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เรามาดูเลขอาจารย์ท่านต่อไปนะคะคือเลขจาก เอฟ ซี เลขมีที่มาไม่ออกนามนะคะ เลขมีที่มาไม่ออกนาม อยู่กับเรามาสองงวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วเข้าสี่ศูนย์ให้สี่ศูนย์ล่างศูนย์สี่ล่างนะคะออกบน ส่วนงวดนี้วิ่งบนล่างชุดเต็มนะคะก็จะมี วิ่งเก้านะคะวิ่งเก้า ส่วนตัวประกบก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สี่หนึ่ง แล้วก็สี่เก้า แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะไปกับบนล่างค่ะ ของเลขมีที่มาไม่ออกนามนะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายท่านก็ได้ส่งแนวทางมาให้นะคะก็มี วิ่งเก้านะคะวิ่งเก้า ตัวประกบก็มีเก้าหนึ่ง สี่เก้า สามตัวหางเดียวค่ะสามเก้าหนึ่งส่วนล่างนะคะท่านก็ให้มา สี่หนึ่งตัวเดียวค่ะ สี่หนึ่งตัวเดียวนะคะ แนวทางชุดเต็มของท่านก็จะมีแค่สี่ถ้ามีห้าตัวนะคะ ส่วนท่านตัดออกไปสองตัวท่านตัดออกก็คือศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์เก้านะคะท่านได้ตัดออกศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้า ท่านเหลือสี่หนึ่งกับ ท่านเหลือสี่หนึ่งล่างเหลือเก้าหนึ่งบนสี่เก้าบนตัวกันนะคะ เท่าที่แม่น้องแกงสังเกตดู แคปหน้าจอเลยนะคะคู่โค้งสุดท้ายก็มีเก้าหนึ่งแล้วก็สี่เก้า สามตัวสามเก้าหนึ่งนะคะหรือท่านใครไม่ชอบสามเก้าหนึ่งก็จะเป็นสามสี่เก้าก็ได้นะคะส่วนล่างก็จะเป็นสี่หนึ่งนะคะตัวเดียว แต่แนวทางของท่านก็คือไปกลับนะคะบนล่าง ชอบก็จัดนะคะแม่น้องแกงนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแคปหน้าจอเลยนะคะ โค้งสุดท้ายก็มีวิ่งเก้า แล้วก็เก้าหนึ่งกับสี่เก้า สามตัวสามเก้าหนึ่งข้างล่างเน้นสี่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็มาดูแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีท่านอยู่กับเรางวดที่สองนะคะงวดแรกให้มาเน้นๆก็เข้าไปเลยค่ะ งวดแรกก็ปังเลยนะคะใครที่ตามแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีจะเห็นว่างวดที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ งวดนี้ท่านให้มาวิ่งแปดนะคะวิ่งแปด ได้มาสี่หางนะคะวิ่งแปดประกบคู่มีสี่หางแม่น้องแกงก็ขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ก็จะมีประกบก็จะมีศูนย์แปด แปดหนึ่ง แปดสาม สี่แปดไปกับบนล่างนะคะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีแคปหน้าจอเลยนะคะมีชุดเต็มค่ะ ส่วนโค้งสุดท้าย ท่านก็เน้นมาให้แล้วนะคะ ใครที่ตามแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะแม่น้องแกงก็คิดว่าไม่น่าจะตัดออกหรอกมีสี่หางเอง เพราะว่าท่านก็เน้นมาให้แล้วว่า ตัวเน้นของท่านก็คือวิ่งบนล่างแปดนะคะก็ประกบคู่ก็มีสี่แปดกับแปดหนึ่ง สามตัวท่านให้สามสี่แปดหกกับ ส่วนข้างล่างท่านเน้นแปดหนึ่งนะคะ แต่แนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดีคือบนล่างไปกลับนะคะ ท่านเน้นมาให้ข้างล่างแปดหนึ่งข้างบนท่านเน้นสี่แปด พิจารณานะคะ เอฟ ซี ชอบไหมชอบก็นำไปจัดได้เลยนะคะเพื่อเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแม่น้องแจงนำมาเสนอนะคะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงนะคะเรามาดูต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแม่น้องแจงเองนะคะ แนวทางของแม่น้องแจงเองคราวนี้ แม่น้องแจงให้ชุดเต็มมาวิ่งศูนย์กับสามนะคะแม่น้องแจงให้ศูนย์กับสามวิ่งมาศูนย์กับสามตั้งแต่ต่องวดแม่น้องแจงปล่อยมา ตัวประกบแม่น้องแจงก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สามสอง สามสี่ สามเก้านะคะ ของแม่น้องแจงไปกลับเหมือนกันค่ะบนล่างนะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายของแม่น้องแจงนะคะก็คือวิ่งสามนะคะ แม่น้องแจงเน้นให้สามสี่ ตัวกันก็คือสามเก้านะคะแม่น้องแกงประกบคู่ให้เก้าสามสี่นะคะ ของแม่น้องแจงเน้นไปกับบนล่างนะคะ งวดนี้ เน้นให้แล้วมีสองหางค่ะสาม สี่กับสามเก้าบน สามตัว สามเก้าสามสี่ ส่วนแม่น้องแกงกันไว้สี่เก้าเล็กๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าแม่น้องแกงจับมาจากตรงนี้ค่ะเพราะว่าวนไปวนมาเหมือนกับคู่ทาง ส่วนชุดเต็มของแม่น้องแจงนะคะถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงนำเสนอนะคะยังไงแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงยามเสาะแสวงหาแนวทางดีๆมานำเสนอต่อ เอฟ ซี นะคะคลิปนี้แม่น้องแกงสรุปทุกสำนักเลยนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ